นานๆจะได้ออกจากบ้านทีนะครับเมียก่อนจะให้ออกนะครับเรานี้เรามางาน meeting นะครับ Sandwich Media ครับปกติเราดูช่องเขาแล้วเขาก็ให้ความรู้ใช่ไหมครับวันนี้เขามีจัด meeting ครั้งแรกครับเราก็เลยเฮ้ยมาหน่อยดีกว่าหาโอกาสขับรถซิ่งมาเจอเพื่อนๆที่มีความชอบเกี่ยวกับเรื่องรถครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราพาไปดูกันดีกว่าว่ารถในงานมีรถอะไรที่เฟี้ยวๆบ้างไม่รู้จะเจอใครรู้จักบ้างเดี๋ยวลองเดินเล่นก่อน นี่ ลำบากเลสซิ่งมันอยู่ไหนวะ แก๊งลำบากเลสซิ่งก็งานนี้ผมว่าเฟี้ยวดีนะมันแบบรวม รถทั้งหมดเลยเว้ยรถสปอร์ตก็มาอีโคคาร์ก็มา รถคลาสสิกก็มา รถยุโรปก็มา รถทรงลุงก็มาสกายไลน์ก็มาคือมาเยอะมากอ่ะเราพาไปเดินดูเรื่อยๆแล้วกันครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเจอกิจกรรมแบบนี้นะฮะก็ลองแวะเวียนมาได้งานเขาเปิด open นะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรก็มาเดินเล่นดูรถสไตล์แบบผมเหมือนกันผมก็มาดูเล่นดูรถนะครับเราจะเดินกันแบบชิวๆเฉยๆไปเรื่อยๆครับนี่ ทีนี้นี่ Momentum Leasing อันนี้เป็น อี เอฟ เก้า คนเยอะมากเลยอะ
ออกไม่ได้แล้วอยู่ข้างใน
เราไปเดินเล่น
งานงานงานเลิกเลย
มึงได้ยินไหม มึงได้ได้ยินปะเขาบอกว่าออกมาได้แล้วอยู่ข้างใน จริงๆก็ ซูมๆรถไปก็ได้นะเพราะว่าผมว่ารถน่าดูกว่าผมเยอะ นะครับ โอ้นี่รถ American Muscle Thailand ครับ Charger Dodge ครับ เฮ้ยนี่เราเจอ รถคันหนึ่งคันนี้ผมรู้แล้วรู้รายละเอียดดีเลยคันนี้เดี๋ยวผมพาไปผมจะรีวิวให้ฟัง คันนี้เหมือนเดิมรถแท้ตัดครึ่งมาครึ่งครึ่งซ้ายครึ่งซ้ายกับครึ่งขวา นะฮะ อ่าอันนี้ สามห้าศูนย์ แซด ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ตอนนี้ราคาน่าจับต้องนะ สามารถที่ซื้อขับกันได้ในราคาที่สบายกระเป๋า ตอนนี้มีงบประมาณ เจ็ดแปดแสน สามารถครอบครองเจ้านิสสัน สามห้าศูนย์ แซด ได้แล้วนะ แต่มันจะมีสองตัวนะครับ มีเครื่องลิ้นเดียวกับสองลิ้นนะครับ ราคาก็จะกระโดด ไปถ้าจะเป็นสองลิ้นนะครับ ชอบบรรยากาศแบบนี้นะ ผมว่ามันเป็นงานที่ คนไม่รู้จักมารู้จักกันดี
Me to leave it in. Lot of blessings piling up that I ain't even wish for. None left over for y'all. I'm locking the fridge door at the crib, cutting hits. I read through the catalog, came to conclusion, no one's touching this. Just finished the maiden voyage, hopping off the Mayflower. Set up shop to kill 'em off, whatever it take, pal. Sing the boats, I'm at home. I'm selfish with the goals, I could give a fuck who try and get along.
สวัสดีครับ อี สามสิบ ครับ อย่างเนียนน่ะ สวยนะ หรือว่ากูเริ่มแก่วะมีแต่รถดูรถอย่างนี้สวยๆตลอดเลย หนึ่งสองสี่ก็สวยดูดิ ไปดูหนึ่งสองสี่ดีกว่าตอนนี้กำลังชอบรถพวกนี้เลย นี่บีบีกระบะ ผมเคยมีสีเหลืองคันหนึ่งตอนนั้นครับ โอ้ยคันนี้สวยนะ แต่ตอนนี้ผมเริ่มเพลียแล้วผมคิดแล้วว่าสองทุ่มกูจะได้ออกไหม นี่ บี เอ็ม ครับหล่อเนาะ บรรยากาศดีนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันจริงๆรถมันเยอะมากเลยนะ พามาเก็บเป็น vlog สั้นๆแล้วกันครับสำหรับคนที่ติดตามเกี่ยวกับกิจกรรมนะฮะต่างๆการรวมรถของคนที่ชอบรถด้วยกันแบบนี้นะฮะ จริงๆก็ถ้ามามีเพื่อนก็จะดีหน่อยถ้ามากับคนที่เลี้ยวเข้าไปข้างในเหมือนผมมาก็ติดยาวๆไม่รู้วันนี้สองสามทุ่มจะได้กลับไหมนะฮะแต่ก็สนุกดีได้เดินงานปกติก็ไม่ได้มาเดินงานแบบนี้มานานมากนะ ก็เป็นอีกหนึ่งงานครับที่ทำให้รู้สึกว่า มีไฟในการที่จะกลับไปแต่งรถแล้วก็ขับมา meeting ครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับใครที่อยากมางานกิจกรรมแบบนี้ครับก็ติดตามเพจต่างๆแล้วกันของเพจอันนี้ก็ Sandwich Media สามารถเข้าไปติดตามเขาได้ช่องนี้เป็นช่องหนึ่งที่เป็นช่องดีมากนะฮะไม่ได้มีการรู้จักเป็นการส่วนตัวนะต้องบอกแบบนี้ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ติดตามช่องเขาอยู่เหมือน เอฟ ซี แหละไปดูรายละเอียดดูในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องรถเขาให้ข้อมูลได้ลึกแล้วก็การทำคลิปออกมาการพูดโหน่าฟัง
ชื่อ เอฟ ที โอ ปรากฏครั้งแรกในรุ่น Galant ซึ่งในขณะนั้นเป็นรถคันเล็ก สอง ประตูขับเคลื่อนล้อหลัง โดยที่มันจะออกมาในยุคเดียวกันกับ Galant จี ที โอ นั่นเองครับ
ลองไปดูช่องนี้ดูฮะ Sandwich Media นะฮะก็ฝากไปด้วยแล้วกันครับจริงช่องเขาคนน่าติดตามมากกว่าเราด้วยนะ นะฮะก็ฝากไปด้วยแล้วกันสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะฮะแวะเวียนมางานแบบนี้ได้สนุกสนานครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะฮะก็ฝากติดตามพวกเราด้วยครับกับงานครั้งนี้แล้วก็ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะฮะฝากทุกช่องทางของพวกเราด้วยสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะลาไปด้วยภาพบรรยากาศต่างๆแล้วกันครับ